เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์พี่นอ้องยุพาห้อมได้หนิเด้ออ่าจะเก็บธรรมศาสตร์อันสวยสดทนง้ามของพาห้อมอยู่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทร์ให้พี่น้องเบ่งอู้อลังการหลายพี่น้องเอ,อ๋ยอลังการหลายพระนี่ออกมาจากนะครหลวงเวียงจันทร์ จุดทาอิดก็คือมาแวะผ้าหอมโบเมนมาแหวะตั้งนาตั้งตาม,มาเที่ยวผาหอมรามาผักทธานอาหารเที่ยงอยู่ที่ห้านอาหารทงหน้าผาห้อมพี่นอ้องธรรมศาสตร์สวยงามพี่นอ้องธรรมศาสตร์สวยงามน,น้ำใสไลเย็นใสๆเหมาะแก่กันลินของเด็กๆพี่นอ้องเมื่อน,นี้มีเด็กๆมาพร้อม พากนหลินยางมวนเซินโอสวยงามได้พี่นอ้องเก็บธรรมศาสตร์พ้าหอมให้ก่อนเด้อสมซื้อว่าพาหหอเด้อพี่น้องเอ,อ้ยอลังการงานสามสูงสั้นอิลีต้องได้เง้ยคอเบิ่งได้จริงเห็นดีได้ธรรมศาสตร์สางม,มาเด้อพี่นอออ้องเอ้ยโอสวยงามหลายทั้งสองด่านเต็นไปโดยผู้ผาพี่นอ้อง แต่ละนวยสลับซับซ้อนกันจะเก็บให้เบ่งอ่อมหอบบอนอ่าหานอาหารทงนาพ้าห่อมที่ปวกขาพไป้าอยู่ปัจจุบันนี้สวยงามบาพี่น้องมีทั้งด่านโกงกันขามเนาะก็เต็มไปดูครูพาพี่น้อง ตอนนี้แมนพาห้อมทีเพิ่นใส่ซื้อว่าพาห้อมอาจจะเนื่องจากผาอันสูงสูงหลีสูงสั้นอีหลีพี่น,อน้อหน่วยผาสูงสั้นผู้สวยงามอาธรรมศาสตรนี่นะสุดยอด ยอดความสวยงามของธรมรมชาติผ้าหอมเมืองวางเวียงแขวงเวียงจันทร์พี่น้องผ้าหอมเมืองวางเวียงแขวงเวียงจันทร์อลังการงานสร้างพี่น้องอลังการงานสร้างอาอยุผ้าหอมเน็ตเจ้บ,บเทเสถียรเนาะพี่นอนะ้องเนาะกอต้นคอผ้ายอ้ทามันมัวนะภาผ้าเรือนออดเบิ่งนํากันเด้อ อาจะให้พี่น้องเบ่งมือนี้เข้ามาอยู่สอ,สองสองสองคันรถนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นอ่ามือนี้มาทั่วมาเที่ยวืัอนี้เป็นผ่าส่วนของหงเฮียนแก้วปัญญา อ่าเขาหงเฮียนแถวปัญญาเด้อพี่น้องเด้อเมืองไซเซนธานนครหลวงเวียงจันทร์อ่าซึ่งเป็นห้งเฮียนของอ่นอะนาผู้บริหารการศึกษาก็คืออ่าโนเล่ปักคิลูกคูเดอ้ออยู่โตนี่เด้อโอ้อสุดยอดใจดีเดอ้อขอบใจเดอ้อขอบใจผู้ประทับเดอ้อนี่เดอ้อขอบใจผู้ประทับในการท่องเที่ยวทางนี้ อ่าอีกตูมหนึ่งก็คือตูมนี้แต่ว่าตูมเบเด็กขันโบยูละพี่น้องโอยูเพราะว่ากปะลิน่งน้ำเป็นละ <c oughs> มื่อนี้มื่อนี้หัยานเขาก็จะบอมารบปันไหนเนาะ <c oughs> บางคนกับค่าเวียยส่วนตัวค่าลูกค่าเต่าประมาณนั้นจะมีอยู่สองขนโหลดมาเมื่อนี้ <c oughs> ตอนนี้เทียงเขามาพักกินอาหารเทียงอยู่ที่ทานอาหาร ธงนาผ้า,าห้อมเด้อพี่น้องเด้อบ่เมนทงนาผ้าซุกเด้อธงนาผ้า,าห้อมโอ้ธรรมศาสตร์สวยงามอีลีพี่น้องธรรมศาสตร์สวยงามอีลีอ่าปัจจุบันอยููทีผ้าห้มอมหารอาหารทงนาผ้าซุกเมืองบางเวียงแขวงเวียงจันทร์สอปบลาวาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้มาเที่ยวประเทศลาวตองมาจุดน,นีให้ได้โอวิวสวยงามหลายวิวสวยงามหลาย เป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติสร,ราสส้างมาอีนีเด้อพี่น้องเบิ่งน้านี่ยนะหน้าไหมไลมาแต่เทิงผู้ดได้นี่พี่น้องน้าไหลมาแต่เทิงผู้น้าธรรมชาติอีนี่แท้ๆนี่น้าใสไหลเย็นอีนีพี่น้องโอ้เป็นตะนาลงอาบได้ยินได้สวยงามบ่ สวยงามเ้อนี่เด้อสวยงามเด้นี่เดอ้ดเดอดอ,อันสำคัญก็คือขานี่แหละพี่น้องขาสลับสับสบอนกันนี่แหละสวยงามน่าประทับใจธร้รมาติลนล้วนๆพี่น้องธรรมาสิล้วนๆสว,วยงามเด้นี่เดอ้อเชินที่น้องทุกคนเอ้อถ้าผู้ใดมีเวลาวางกับ เสาอาทิตย์วันพักพรยอนใจกาพาบรรดาลูกหลุกหลานหลานมาทองเที่ยวเขตท้าห้อมเมืองวางเวียงนครหลวงเวียงจันอ๋อเมืองวางเวียงพี่น้องแขวงเวียงจันเด้อเบาพีดเด้อแขวงเวียงจันสอปอปาลาวเซินเด้เอทุกคนเด้ออาแขกต่งางดาวเท่าต่างแดนที่มาเยี่ยมเยือน ที่เขามาซอปปาาเมียนบาจะมาแหว่จุดนี้จะมาเที่ยวสม้มแถวคาฮอมมาสัมผัสกับบรรยากาศอันสวยงามสัมผัสกับธรรมชาติเขาเห็นแล้วโอ้สุดซืนงหัวใจพี่น้องสดสืนงหัวใจอีอลีสวยงามเลยนี่เด้อสวยงามจเจ้าธรรมชาติแคมพอง แซมคองเล่นน้อยเฮียดยินองเบด้องามหลายเด้องามหลายเด้องามหลายอี๋นะละร้านเบญยอมเต็มเลยได้บญยอมเป็นการงามเลยพากกันลุยงามสวยงามสวยงามพี่น้ละละละอ óm, ง เราเห็นพาสลับซับซ้อนกันบ่เอ็นพาที่สูงสั้นเลยพี่น้องเอ้ยเป็นพาที่สูงสั้นอีกนี่แค่ของนี่ดอกไม้อันสวยงามเกิดอยู่ได้หรือเป็นการโป้เป็น,นามาบ่หรือว่าธรรมศาสตร์ส,สางขึ้น อาบอาจจะย้อนหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะขอโทษเด้อขอโทษความภัยอดบดอดเบิ่งน้ำกันก่อนเพราจจะว่าเจ้าวีสวยๆให้พี่น้องเบิง่งเจ้าวีผิดสวยงามให้พี่น้องเบิง่งสวยงามเด้อพี่น้องเด้อสวยงามอีเล่น้ำใสอีเล่เด้อพี่น้องเป็นน้ำลงอาบอีนี้ ้ดอกไม้ันสวยงามกุหลาบพี่น้องดอกใหญ่เกินกุหลาบสีบัวกุหลาบสีบัวกำลังจูมกำมีกำลังดานกำมีพี่น้องอันนี้กุหลาบกำลังขึ้นกุหลาบกำลังขึ้นสาวเด้อ กำลังจอกำลังจุม่มพี่น้องน้ำสะอาดอี่หรี่เลยพี่น้องแรงนำ้ำเจนี่เป็นแรงน้ำที่ไหลมาจะเทงคูเลยพี่น้องลงมาจะเทงคูพูดเติรนสายเติรนสายบอลตูวพูนแก่พูดเป็นน้ำธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเ,เอ้ยธรรมชาติล้วนๆอ่าบัวเด็กหน่อยบัวปุยใหญ่ข้าราการลง่หินเหมือกัน ลงเรียนได้นะไห้อาหารทงนาภาหอมยังมีบอลให้าดอีกได้พี่นอ้องเป็นตูกเป็นตูหลายตูกเรียนสายไล่กันไปนีาสาานนะ่สามารถพัาดข้้งขึ้นได้พี่น้องสามารถพาดข้านขึ้นได้อู้งาศาสตร์สวยงามเนีย ท่านอาหารพงนาผาห้อมแบงบนั้นโอ้มันมีป้ายยูดานานาเนาะพี่น้องเนาะท้านอาหารพงนาผาห้อม เก็บวิวธรรมศาสตร์เก็บวิวห้องน้ำตัวนี้โอ้ประทับใจหลายทีเนาะประทับใจอีเลอยู่ธรรมศาสตร์ตัวนี้ห้องน้ำตัวนี้สเย็นอีเลสาสเย็นเอ่เป็นางานเก็บอ่วิวของห้องผาห้องน่วยผาที่สลับซับซ้อนกันให้พี่น้องเบ่งก่นอน นะพี่น้องอสวยงามอีเลยตอนนี้ผู้คนกำลังเข่ามาเนาะเพราะว่าอ่ากลุ่มพวกข้าพเจ้าจะมาพาหอมเป็นจุดันอิฐจากนี้จะไปลองเฮื่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้จะเป็นป่ายป่ายหันอาหารทงนาขาหอมที่ข้าพเจ้า,าเอาไปเมื่อกีน้นี้ว่าสามารถพัก้างคืนได้พี่น้อง สามารถพาทานคืนได้ว่าจะไม่น okay. ุ okay. ่งเสื้อค่ะป้าเก็บสายโยนต่อไปเทียนเยอะเลยสวยงามเด้อพี่น uh ้องเด้อสวยงามหลายเอามาแบ่งกันกันทั้งน้นนะครับพเจ้ามีสวนดอกไม้อีกพี่น้องมีสวนดอกไม้สวนหย่อมมาหนึ่งงามๆแต่ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่นี่แดดแห้งพี่น้องไม่นี้อากาศแดดอีหลี แดนแห้งแตกะเก็บธรรมชาติให้พี่น้องเบิงเนอะพาหอมพี่น้องเบิงน้ากันจะทายพาห้อมให้เบิงอาสูงสั้นเลยอลังการการสางพี่น้องเอ๋ยอลังการการสางอิลีหน่วยผูเรียนสลับซับสอนกันสูงสั้นอิลีพี่น้องสูงสั้นอิลีพี่น้องสูงสัน้นลาย อะไเด้องามอะไเด้อเก็บเก็บดีอุตส่าห์นหีน้ให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องเพราะว่าทั้งสองฝากของคลองน้ำของอ่าสายน้ำที่เด็กน้อยกำลังเล่นอยู่นี่แมนว่าทั้งสองฝากแมนเต็มไปด้วยผู้บ่แมนผู้เนาะเพป็นเอินขาขาห้อมพี่น้องซึ่งเป็นพาทีสูงที่สุดอยู่ในเมืองบางเวียงแขวงเวียงจันท์ โซโบปลาเล่าพี่น้องอโซโบปลาเด้อโอ้สวยงามพี่น้องเอ้ยอลังการ m งานศาสตร์บันน้นสะโพค่ะพี่น,อออน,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 น้องบ่มีบอลไม่เกี่ยวกระคาบรรดาลุงหยุบหลานหลาเกี่ยวค่พร้อมเลยพี่น้องเลยาลูกหลานมาเล่นพัดพรย้อนใจกับบังจับพน ได้ส <my> ัมผัสก็ธรรมต้องหาเยีนให้คนิดสบายใจอีกแล้วิดสบายจดอกไม้แทมพงแค่กเมีนธรรมดาสวยงานนี่น้องเลยสวยงานด้ายด้วนสุกคนเด้อมาเที่ยวคาหองก้นกันเด้อ เขาเห็นธรรมชาติ์นั้นสวยงามคิดใจกะสดใสท่านพี่น้องซืึนทิพย์ใจซื่นนาซ่าสึนใสก็่แล้วมีความสุขเแล้วมีความสุขอู้ำาหลายงามหลายบนที่พระพเจ้ายืนอยู่นี่ไอ้น้ำจืดมาเย็นเย็นพี่น้องเย็นดีดีแต่เสียพี่แดนเนาะพี่น้องเนาะ แลกกระจายเอาเสแบบรยแจกได้ปากสวยงามๆไปฝากไปตอนพี่น้องขาหอมเมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทอ์ซอป,ปล่าเด้อพี่น้องเอ้ยเค่อนเดอ้อทุกท่านที่อยู่่า,างประเทศที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านขาผูใดมาเที่ยวล่าบะฮูบอนจะไปยุดเลือกทำอิฐก,ก็คือ้าหอมนี่แหละพี่น้องแนะนำให้มาเด้อ มาเบิ่งธรมรมชาติเมืองลาวอันชวชนงดงามเมืองลาวอุดมสมบูรณ์เด้อเต็มไปด้วยธรมรมชาติที่สวยงามธรมรมชาติ้างึ้นแท้ๆพี่น้องธรมรมชาติ้างึ้นแท้ๆได้ทีไดออ้สวยงามสวยงามหลายสวยงามหลายสวยงามกับแรงทองเกี่ยวพี่นอ้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการสุดยอดอลังการงานสง่าง พี่น้องมึงตรงนี้กันเด้อพี่น้องเด้อเอาให้เบิ่งธรรมชาติอันสวยสดงดงามของาหอมในีนี้ก่อนสวยงามเนาะายราบ่อยากเศร้าเนาะสวยงามหลายเอาขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมครับก็ลแชร์ให้27ท่านเเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดเบิ่งไลฟ์นี้บ่ทันก็ขอให้กดจอหลังข้าพเจ้าแน่จะเป็นพระคุณอย่างสูงพี่น้องขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชม ขอบใจลายลาย,ลายอีกเธอหนึ่งขอบใจบายบาย